สวัสดีครับ ผมนายธันยธรณ์ คำสุริวรกุล สาขาการตลาดดิจิทัล วันนี้จะมาสรุปเนื้อหารายวิชาหลักการตลาดสอนโดยอาจารย์ชนินทร์ พุ่มบัณฑิตครับ การวิจัยตลาดและระบบข้อมูลทางการตลาด องค์กรที่ไม่หวังผลกำไร คือองค์กรที่มีวัตถุประสงค์โดยทำงานแบบไม่หวังผลกำไรสินค้าและบริการให้กับประชาชน จำหน่ายแบบไม่คุ้มทุน เช่น สถาบันและมูลนิธิ องค์กร สมาคม การวิจัยพื้นฐานนะวิจัยในเรื่องของทัศนคติลูกค้าเกี่ยวกับเครื่องมือและผลิตภัณฑ์ วิจัยประยุกต์ วิจัยเกี่ยวกับการหาแนวคิดใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น การผลิตขนมโดยถามกลุ่มผู้บริโภคเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคโดยตรง และสามารถเป็นที่นิยมในอนาคต ขั้นตอนส่วนสำคัญของการวิจัยตลาด 1. กำหนดข้อมูลที่จะใช้ในการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหา 2. การออกแบบวิธีวิจัยอย่างเหมาะสม 3. การดำเนินวิจัย 4. การนำเสนอผลวิจัย